สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะยอมสละทุกอย่างออกเดินทางเพื่อแสวงหาความจริง ผมจะเล่าให้ฟังครับ วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสอุทยานตามปกติ แต่สิ่งที่ได้พบเจอในวันนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เริ่มจากคนแก่หลังค่อม เดินโซเซด้วยความยากลำบาก นี่มันอะไรกัน พระองค์ตรัสถามสารถี นี่คือความแก่ชราพระองค์ท่าน มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ สารถีตอบ จากนั้นก็เจอคนป่วยที่กำลังทรมาน เจ็บปวดแสนสาหัส แล้วนี่ล่ะ พระองค์ถามอีก นี่คือความเจ็บป่วย ไม่มีใครหลีกหนีมันพ้น สารถีกล่าวด้วยความเศร้า และสุดท้ายขบวนศพที่ถูกหามผ่านมา นี่คืออะไรกัน พระองค์ถามด้วยความตกใจ นี่คือความตาย จุดจบของชีวิต สารถีตอบเสียงแผ่วเบา ภาพคนแก่ คนเจ็บ คนตายเหล่านั้น ตอกย้ำให้พระองค์เห็นถึงความจริงที่ว่า ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ ความไม่เที่ยง และความไม่แน่นอน ไม่มีใครหนีพ้น ความสุขที่พระองค์เคยสัมผัสจึงดูจืดจางไร้ความหมายไป จากเหตุการณ์สะเทือนใจนี้เองที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะออกบวชเพื่อค้นหาทางดับทุกข์ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และนำพาแสงสว่างมาสู่โลก